กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลา มุ่งมั่นบูรณาการ ประสานงานเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม ผู้นำด้านความมั่นคง ดำรงความสามัคคี
เรียนผู้อำนวยการกองการศึกษาและวิทยาการเพื่อความมั่นคงกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกับผมพันเอกรุ่งโรจน์อนันตโท รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลาขออนุญาตนำเสนอการเตรียมการเสริมสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมเพื่อความมั่นคงในการนำมวลชนไทยอาสาป้องกันชาติไปเป็นต้นทุนปรัชญาเพื่อความมั่นคง เป็นกลไกในการขับเคลื่อนภารกิจรองรับภัยคุกคามต่อความมั่นคง 5 ด้านตามภารกิจของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 1-5 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลาจึงได้ปรับแผนโครงการตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์ความมั่นคงกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรโดยปฏิบัติให้สอดคล้องกับพื้นที่เป้าหมายในการขับเคลื่อนแผนงานตำบลมั่นคงมั่นคั่งยั่งยืนให้เกิดผลสำเร็จและเป็นรูปธรรมอย่างยั่งยืนตลอดไป แผนการขับเคลื่อนกลไกไทยอาสาป้องกันชาติทุนปรัชญาเพื่อความมั่นคง มีพื้นที่เป้าหมายจำนวน 6 ตำบลของจังหวัดยะลา ซึ่งแต่ละตำบลจะประกอบไปด้วยไทยอาสาป้องกันชาติทุนปรัชญาเพื่อความมั่นคง 3 คนและผู้ประสานงาน 1 คนมีรายละเอียดดังนี้ แผนงานของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 1 รับผิดชอบงานด้านความมั่นคงแห่งรัฐ เสริมสร้างความมั่นคงสถาบันหลักของชาติ ปลูกจิตสำนึกการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขติดตามความคืบหน้าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เผยแพร่หลักการทรงงานเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 1 มีพื้นที่เป้าหมายจำนวน 2 ตำบลคือ 1. พื้นที่ตำบลบางงูสิแนอำเภอยะหาจังหวัดยะลา เป็นเป้าหมายการขับเคลื่อนงานคือการแก้ไขปัญหาราคาสินค้าทางการเกษตรตกต่ำ ผู้ประสานงานประจำตำบลคือนายอิดริสอิบนูดิน ปลัดอำเภอยะหา และ 2 พื้นที่ตำบลท่าธงอำเภอรามันจังหวัดยะลา เป็นเป้าหมายการขับเคลื่อนคืองานแก้ไขปัญหาต้นทุนการผลิตของเกษตรกร ผู้ประสานงานประจำตำบลคือ นายศิโรจน์กัดโถนาปลัดอำเภอรามัน แผนงานของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 2 รับผิดชอบงานด้านความมั่นคงทางสังคม เตรียมความพร้อมเผชิญภัยคุกคามที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงทางสังคม บูรณาการร่วมกับหน่วยในประชาคมข่าวกรอง จัดระเบียบสังคมและการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างจริงจังและเป็นธรรม ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 2 มีพื้นที่เป้าหมายจำนวน 1 ตำบล คือ พื้นที่ตำบลท่าสาบอำเภอเมือง จังหวัดยะลา เป้าหมายในการขับเคลื่อนคือ การแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าว ผู้หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ผู้ประสานงานประจำตำบล นายอาฟันดีจาราแว ปลัดอำเภอเมืองยะลา แผนงานศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 3 รับผิดชอบงานด้านความมั่นคงแบบพิเศษ ตรวจสอบการก่อการร้าย และอาชญากรรมข้ามชาติ ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 3 มีพื้นที่เป้าหมายจำนวน 1 ตำบล คือ พื้นที่ตำบลเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา เป้าหมายในการขับเคลื่อน คือการตรวจสอบสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ ผู้ประสานงานประจำตำบล นายบุญชัย เลี้ยงพิรมภักดี ปลัดอำเภอเบตง แผนงานศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 4 รับผิดชอบงานด้านความมั่นคงทางทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม พลังงานและอาหาร ร่วมประเมินสถานการณ์และแก้ไขปัญหา สร้างจิตสำนึกในการปกป้องผืนป่า ส่งเสริมการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างยั่งยืน การบูรณาการงานป้องกันและการบรรเทาสาธารณภัย ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 4 มีพื้นที่เป้าหมายจำนวน 1 ตำบล คือ พื้นที่ตำบลตลิ่งชัน อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา เป้าหมายในการขับเคลื่อนคือการบรรเทาสาธารณภัย และการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ ผู้ประสานงานประจำตำบล นายปนมพร เผือกพันธ์ ปลัดอำเภอบันนังสตา แผนงานศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 รับผิดชอบงานด้านความมั่นคงเฉพาะพื้นที่ มุ่งเน้นการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับกำลังประจำถิ่น กำลังภาคประชาชน เพื่อเสริมกำลังหลัก ป้องกันการก่อเหตุ ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 มีพื้นที่เป้าหมายจำนวน 1 ตำบล คือ พื้นที่ตำบลบาละ อำเภอกาบัง จังหวัดยะลา เป้าหมายในการขับเคลื่อนกิจกรรมคำตอบอยู่ที่ตำบล และการบูรณาการกำลังภาคประชาชน ทั้งการตรวจเตรียมการให้กับชุดคุ้มครองตำบลของจังหวัดยะลา ให้มีความเข้มแข็ง สามารถป้องกันตนเองและดูแลพื้นที่ที่อยู่ในความรับผิดชอบของตำบลได้ ผู้ประสานงานประจำตำบล นายนิคมมูลเชื้อ ปลัดอำเภอกาบัง ในส่วนการจัดอบรมไทยอาสาป้องกันชาติทุนปรัชญาเพื่อความมั่นคง เพื่อสร้างความเข้าใจในการขับเคลื่อน ได้กำหนดให้มีความพร้อมในการดำเนินการจัดการอบรมในห้วงวันที่ 24-26 มิถุนายน 2565 ณ กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดยะลา ตำบลท่าสาบ อำเภอเมือง จังหวัดยะลา โดยมีวิทยากรขุนด่านของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลาจำนวน 4 คน เป็นวิทยากรที่ผ่านการอบรมไทยอาสาป้องกันชาติ ทุนปรัชญาเพื่อความมั่นคง ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรในห้วงที่ผ่านมา พร้อมด้วยวิทยากรเครือข่ายของไทยอาสาป้องกันชาติ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลา จะมุ่งมั่นบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วน ขับเคลื่อนกลไกไทยอาสาป้องกันชาติ ทุนปรัชญาเพื่อความมั่นคง ตอบสนองนโยบายของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรให้ประสบผลสำเร็จและยั่งยืนสืบไป